สวัสดีครับช่อง Motogame Thai นะครับ ทำงานแต่เช้าครับวันนี้แวะมาเติมลมก่อน อืมเติมลมครับเติมลม ตอนนี้ผมก็มาครึ่งทางแล้วนะ อืม ก็ คนเติมน้ำมันเยอะมากอะแถวเคหะบางพลีนะครับ เดี๋ยวเติมลมหน้าก่อนลมหน้านะครับ ผมจะบอกว่ายางของผมเนี่ยไม่ใช่ไซส์เดิมนะครับ ยางหน้าไซส์เดิมเนี่ยจะเป็น เก้าสิบทับแปดสิบ หลังก็จะเป็นร้อยทับแปดสิบนะครับแต่ยางหน้าของผมตอนนี้เปลี่ยนเป็น เก้าสิบทับเก้าสิบ หลังก็เป็นร้อยทับเก้าสิบทำไมถึงเปลี่ยนนะครับ หน้ายางจะสูงขึ้นนะครับแล้วมันจะไม่โดนตรง ตรงล้อแม็กของเรานะครับเพราะว่าหน้ายางมันสูงขึ้น แต่ การเลี้ยวอ่ะก็จะคล่องขึ้นนะครับแต่ว่ารถก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับเพิ่มมาอีกสัก ห้าเซนมั้งห้าเซนหรือสามเซนนี่แหละครับ เพิ่มไม่ค่อยเยอะครับ เดี๋ยวผมเติมลมก่อนยางหน้าผมเติมสามสิบพอ นะครับ สามสิบก็ได้สามสองก็ได้นะครับแต่ว่า ผมเติมสามสิบเดี๋ยวกลัวมันกระด้านนะครับ อืม อย่างหน้าเออ นี่ครับ ข้อเสียของ ล้อแม็กรถออโต้ไปบางทรงนะครับ มันจะเติมจุกลมยากนะครับ นี่เติมอย่างเงี้ย นะครับ มันจะเติมยากบางทีไอ้หัวจุกเนี่ยมันยาวเกินอย่างเงี้ยก็มีนะครับ อืมเติมลมนะครับลมหน้าโอ้โหเหลือยี่สิบหกนะครับ เติมอย่างน้อยเนี่ย อาทิตย์ละครั้งหรือ อย่างมากสุดสองสัปดาห์ครั้งนะครับอันนี้ขึ้นอยู่สภาพยางด้วยนะ แต่แนะนำว่าให้เติมเจ็ดวันเติมที นะครับอาทิตย์หนึ่งเติมทีก็ได้ ถ้ามีเวลานะ ถ้าสำหรับคนไม่มีเวลาแนะนำ ซื้อไอตัว เติมลมพกพานะครับ อืมประมาณนี้ ปุ๊บ ลมหลัง ลมหลังเติม สามสี่หรือสามหกก็ได้ครับแต่ว่าผมผมมีซ้อนสองด้วย เติมสามหก นะครับ นี่ เติมลม ปึ๊บ อืม เติมลมเติมลม อืม อืม เฮ้ย เสียลำบาก เสียไม่ถนัด อืมเติมใหม่ โอเคนะครับสามหก จุกลมอยู่ตรงนี้ รถผมเนี่ย กลับมาไล่ค่านะครับไม่ open แล้ว open ก็ ถ้าแต่งเต็มระบบครับแต่ว่าเวลารถมีอาการอะไรเงี้ยมันหาจับจุดยากนะครับ ซึ่งผมก็ เป็นคนไล่อาการก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ พอพอไปได้เบื้องต้นเฉย แต่ถ้า ถ้า open อย่างเดียวอ่ะ มันจะไล่ง่ายนะครับชาม จะมีชามท่อเฟืองท้ายสิบสี่นะครับ ไม่เกี่ยวกับข้างในนะครับแต่รถผมตอนนี้ทำกำลังอัดเพราะว่ารถผมอ่ะ มันเป็นรถห้าแปดนะครับทำกำลังอัดเพิ่มกำลังอัดก็คือ เป็นรถที่มีพละกำลังเพิ่มขึ้นแต่ ต้องแลกเปลี่ยนด้วยคือกินน้ำมันนะครับ กินน้ำมันไม่พอแล้วก็ กินน้ำรอเย็นด้วยนะครับการเผาผลาญก็จะไหม้มากขึ้น นะ เดี๋ยวมาโชว์ไฟหน้านิดหน่อย มา อืมไฟหน้านะครับ นี่ไฟหน้า แต่ไม่ได้เปิดไฟหน้านะเปิดแต่ไฟคิ้วนะครับถ้าเปิดไฟคิ้วอย่างเดียวตอนนี้ผมเปลี่ยนคิ้วเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ เดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ย นี่ คิ้วน้ำเงินนะครับนี่ไฟหน้ายังไม่ได้เปิด มาเดี๋ยวเปิด ไฟ วงแหวนนะครับทั้งในทั้งนอก นี่ยังรอนะครับ อืม เนี่ย ปะ เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวเจอด่าซวยอีก <laughs> ปิดก่อน แต่ถ้าเปิดอย่างเงี้ยไม่กินแบตครับแต่ถ้าเปิดไฟโปรอ่ะ เปิดไฟโปรเจกต์หน้า ก็จะกินแบตนะครับแต่เราให้แนะนำว่าสตาร์ทรถก่อน แล้วก็เปิดไฟโปรเจกต์ข้างหน้านะครับ มันก็จะทำงานข้างๆรอชาร์จนิดนึงนะครับชาร์จไฟก่อนนะ เพราะว่าถ้าไม่ถ้าเปิดไฟโปร แล้วไม่สตาร์ทรถอ่ะแบตจะไม่หมุนเวียนการทำงานนะครับ มันจะทำให้ ไฟสูบแบตเยอะนะครับเพราะว่าไฟข้างละสามสิบห้านะครับสามสิบห้าวัตต์ก็รวมแล้วเป็นสิบ เจ็ดสิบวัตต์นะครับเห็นไหมไฟหน้าเริ่มสว่างแล้ว อืมไป ไปทำงานต่อนะครับ ไปทำงานต่อ เช้าเช้าไม่ค่อยมีอะไรขาย ของกินนะครับของกิน เนี่ยครับกลางคืน เวลาไฟโปรส่องมานะครับ ส่องทางข้างหน้าก็ระยะประมาณสักเมตร สองเมตรประมาณนี้นะครับ ตรวจตลอผ่านไหมผ่านครับถ้าเราตั้งระยะที่สายตาถูกต้องกฎหมายนะครับ ถ้าตั้งไกลไกลเกินไปแล้วก็ส่องไปโดนแยงตาเขาอันนั้นไม่เหมาะนะครับ เพราะว่ามัน เออแต่ถ้าตั้งไกลอ่ะแล้วไม่แยงตาโอเคแต่ถ้าตั้งไกลแล้วไปส่องสูงอ่ะไปแยงตาเขาอ่ะอันนั้นผิดนะครับ ไปรบกวนตาชาวบ้านเขา ประมาณนี้ครับ แหมซอกเล็กดูนะครับคลิกไปได้ ดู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 ซอกเล็กมานี่หลบนะครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่เคหะบางพลีนะครับเดี๋ยวรอไฟเขียว อืมเนี่ยครับ แบตทำงานอยู่นะครับเห็นปะ เนี่ย สิบสองจุดห้า นะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า ต่ำกว่าสิบเอ็ด หรือสิบไปแล้วอ่ะมันขึ้นสิบ สิบเอ็ดอ่ะแบตเริ่มเสื่อม หรือไปลองชาร์จแบตดูก็ได้นะครับถ้า ไม่ดีขึ้นแบตเสื่อมแล้วก็ควรเปลี่ยนแบตนะครับ อืม ไปดู ไฟโปรเจกต์หน้านะครับนี่ นี่ว่าสว่างว่าถ้ากลางคืนจะสว่างมากครับ แบบว่าไม่มีไฟบนท้องถนนอ่ะ อันนี้มีไฟอ่ะ ไฟโปรสู้กับไฟบนท้องถนนนะครับ เวลาส่องก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเปิดไฟสปอร์ตไลท์มินิเพิ่มเปิดพร้อมไฟโปรได้ไหม มันก็ได้ครับแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำ อันนี้คือผมฟังมาจากช่างอีกทีหนึ่งนะก็สายไฟอาจจะไหม้ได้นะครับเพราะว่ากำลังไฟมันกินวัตต์ค่อนข้างสูง นะครับไฟโปรเจกต์หน้ากินกำลังวัตต์เกือบ ยี่สิบห้าหรือสามสิบเลยนะ นะครับคู่หนึ่งไฟโปรเจเอไฟสปอร์ตไลท์มินิแต่ผมว่า ใครที่จะออกทริปหรือไปต่างจังหวัดบ่อยๆหรือเดินทางไกลๆ ต่างจังหวัดหรือ บนท้องถนนที่มันมืดบ่อยๆอย่างอย่างเนี้ยผมขี่เจอเงี้ยก็จะ ควรที่จะติดนะครับมันมันทำให้เราขี่แล้วปลอดภัยมากขึ้นนะครับแต่ถ้าขี่ตัวเมืองตลอดก็แล้วแต่ก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรเปิดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยไฟสปอร์ตไลท์ข้างหน้ามินินะครับ ยังยังยังไม่เปิดนะอันนี้ไฟโปรเจกต์ให้ดูก่อนนะครับกำลังไฟตอนนี้ผมวิ่งแล้วพอวิ่งปุ๊บมากิน มันไฟก็กำลังกำลังไฟก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็น สิบสี่จุดสอง วัตต์นี่คือสูงสุดแล้วของของรถนะ สิบสี่จุดสอง วัตต์ประมาณนี้แหละ นะครับ เพราะเราขี่ไงมันปั่นไฟอยู่ ผมถามช่างบอกว่า เอาอย่างนี้มันจะมีผล มันจะมีผลกับไอ้ตัวกล่องไหมเวลาไฟใช้ไฟกำลังวัตต์มากขึ้น ไม่มีนะครับ เพราะว่ามีฟิวส์นะครับ กันขาดไว้นะครับ ก็แบบว่าติดฟิวส์ไว้นะ กันไฟช็อตไฟขาดอะไรพวกนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมปิดไฟโปรเจกต์หน้านะครับ แล้วมาลองเปิดไฟสปอตไลท์มินินะครับ ไฟสปอตไลท์มินิก็จะเป็นตัว แอล อี ดี ก็คือ แอล อี ดี อาจจะมีความเข้มข้น แต่ว่าอาจจะแยงทำให้แยงตาหน่อยกว่านะครับ แต่ถ้าไฟโปรเจกต์เนี่ยผมมองว่ามันสบายตากว่า แต่ว่าความเข้มข้นสู้ แอล อี ดี ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูนะ ปิดไฟแล้วนะ ปุ๊บ ผมเปิดไฟโปรเจกต์นะครับ ไฟ เอ้ย โทษทีนะครับ เปิดไฟสปอตไลท์นะครับ นี่เห็นปะความเข้มข้นก็จะมากกว่านะครับ แล้วก็อยู่ที่เราตั้งระยะว่าไกลแค่ไหนนะครับ แต่เนี้ยผมว่ามองว่ามันว่ามันไกลอยู่นะ แต่ว่าผมจะปรับให้ต่ำวันนี้ครับ คือตอนนี้มันยังปรับไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะโดนบังโคลนสีกับบังโคลนหน้านะครับ นี่คือถือว่าปรับได้สุดแล้ว เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมอาจจะปรับต่ำอันนี้อีกหน่อยก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ความเข้มข้นสปอตไลท์มินินะครับ ก็จะเข้มข้นกว่านะ เห็นปะเนี่ยครับ มันจะเข้มข้นกว่า แล้วก็สู้ไฟบนท้องถนนได้ด้วย เวลาเจอรถใหญ่หรืออะไรแล้วแต่นะครับ เราก็สามารถเปิดไฟสูงได้นะครับ แต่ว่าไฟสูงสปอตไลท์มินิเนี่ยผมว่าเปิดไปก็ไม่จำเป็นนะครับ แค่ไฟตัวสปอตไลท์มินิไฟต่ำเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เนี่ย เห็นปะอ่า ไฟประกับก็ทำงานพร้อมกันด้วยนะครับ ถ้าเราเปิดไฟสปอตไลท์มินินะครับ เห็นปะกลางคืนสวยปะเห็นปะมันมีสีขาวสีน้ำเงินออกฟ้าๆแล้วก็สีแดงนะครับ ประกับตรงนี้นะครับ ประกับแบรนด์จีนผมก็ไม่ค่อยรู้ยี่ห้อนะครับ เหมือนเป็นแบรนด์ก๊อปมาอีกทีนึง แต่ว่าเกรดคุณภาพก็ไม่ได้ด้อยนะครับ อ่า เนี่ยครับ อืมหล่อปะหล่อปะดู ขี่ ขี่ไปมีไฟไปมองเห็นปุ่มได้ด้วยนะครับ บางทีเราก็มองหาปุ่มไม่เจอ เฮ้ย ปุ่มมันมืด อ่า มีข้อดีนะครับ ประกับมีไฟ ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ ก็อยู่ที่ สองพัน อัพนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อช่างรักได้นะครับ สองพัน อัพ เพราะว่าประกับตัวเนี้ยผมสั่งมาแล้ว คือว่าเขาไม่มีเกลียวตามมาให้ ช่างก็ต้องตามเกลียวให้ใหม่อีกนะครับ ก็คิดราคาอีก เพราะว่ามันเป็นมันเป็นประกับดัดแปลงค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อ่า เนี่ยครับไฟ ไฟสปอตไลท์มินินะครับรถก็เห็นง่ายขึ้นแต่ว่ามันอาจจะทำให้รู้สึกว่า คนรำคาญนิดนึงนะครับคือแบบมันฟุ้งไงคือไฟสปอตไลท์มันจะฟุ้งนะครับ มันเป็นแบบว่าหลอด หลอดแบบฉาย pure ๆผมไม่รู้นะอันนี้ผมพูดแบบ ในความคิดของผมอะเออคือแบบมันมันรู้สึกว่าฉายแล้วมันฟุ้งๆอะ ฟุ้งแบบมันกระจายกว้างไงแล้วก็ทำให้ไปยังตารถข้างในนิดนึงนะครับคือผมเปิดไฟต่ำอยู่นะ แต่ถ้าเป็นไฟโปรเจกต์อะไฟโปรเจกต์มันก็จะฉายเข้าไปนะครับจะมีหลอด จะมีหลอดอีกทีนึงหลอด เอ่อเขาเรียกว่าหลอดกันแยงตาอะไรของเขาอะผมไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไฟอะแต่ที่รู้ว่าไฟโปรเจกต์อาจไม่ค่อยแยงตาเท่าไหร่กับ หลอด สปอตไลท์นะครับสปอตไลท์ แอล อี ดี มันจะฟุ้งเห็นปะมันจะฟุ้งไปถึงป้ายเลยเห็นปะ เห็นปะมันจะฟุ้งฟุ้งฟุ้งแบบอย่างเงี้ยวงกลมกระจายกระจายไปทั่วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะปิดไฟสปอตไลท์มินินะครับ เปิดไฟ โปรเจกต์นะครับอ่ารอชาร์จอีกแล้วเห็นปะถ้าเราปิดปุ๊บมันก็ต้องรอชาร์จนะครับเพราะว่า หลอดไฟโปรเจกต์เนี่ยมันจะเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟ หลอดไฟไฮโดรเจน นะครับ ก็ ผมพูดถูกผิดขออภัยด้วยนะครับเฮ้ย เฮ้ย ย้อนสอนเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ยย้อนสอนจริงอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย ย้อนสอนเลยเหรอโอ้โห คือผมผมออกนอกเมืองแล้วไงมันจะเป็นแบบเนี้ยเจอขับแบบเนี้ย นอกเมืองก็จะเป็นแถวเคหะบางพลีแถวแหล่งอุตสาหกรรมไง ถ้าถนนโล่งนิดหน่อยนี่เล่นย้อนศรเข้ายูเทิร์นตรงข้างหน้าเมื่อกี้เนี้ย เห็นปะ เออ ประมาณนะครับ อ่ะมาดูไฟโปรเจกต์นะครับเห็นปะมันจะฟุ้งน้อยกว่าเห็นปะเวลาส่องป้าย มันไม่ฟุ้งเท่ากับหลอดสปอตไลท์มินินะครับ อันนี้คือการ ดูเปรียบเทียบแล้วเห็นปะอันนี้คือในสายตาของผมที่มุมมองผมบอกนะแต่กล้องผมไม่แน่ใจว่ากล้องที่ผมถ่ายเนี่ยมันจะ เห็นหรือเปล่านะครับ อ่า ตอนนี้ก็ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ อีกสักพักหนึ่งน่าจะถึงที่ทำงานแล้วแหละฝนต้องรีบไปแล้วแหละ ฝนมันตกนะครับ ถนนก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ เห็นปะ มีไฟส่องสว่างๆบนท้องถนนที่แบบย่ำแย่อย่างเงี้ย แล้วเราก็ขี่ดูเนี่ยครับแบบ รู้สึกว่าหายห่วง ใครรู้สึกว่าขี่ไฟเดิมแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคก็ติดไฟสปอตไลท์มินิ พอแล้วนะครับสำหรับงบน้อยๆนะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ยรถติดจัง จะบอกว่าทำถนนน่ะ โหรถติดมากเลยนี่เวลาตีห้าครึ่งอยู่เลยเนี่ย อีหยังวะทำไมติดจัง อ๋อถนนไม่เท่ากันนะครับ เหมือนฝนจะตกอ่ะผมรีบไปถึงที่ทำงานดีกว่าไม่อยากให้รถเปียก รถเปียกบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับ ต้องล้างนะครับขี้เกียจล้าง โอ้ยถนน รถเนี่ยผมทำกำลังอัดนะครับก็ ค่อนข้าง กินน้ำมันพอสมควรนะครับ เนี่ยค่าเฉลี่ยนะครับผมจะดูนะ ค่าเฉลี่ยตอนนี้สี่สิบแปดนะครับแต่จริงๆอ่ะ มันวิ่งตกลิตรละ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลนะครับต่อลิตร เนี่ยครับกำลังอัดอัตรารอบเร่งขึ้นง่ายนะครับแต่ว่า แต่ก็จะกินน้ำมันกับน้ำน้ำยาหล่อเย็นด้วยนะครับ เนี่ย เห็นปะ นี่คือผมนั่งนะ เนี่ยผมนั่งนะ กำลังอัดมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมยกรอบก่อนนะ อันตรายครับถนนไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ นี่คือความเร็วที่อัตราเร่งเขาเรียกว่ากำลังอัดนะครับแต่ว่า มันเหมาะที่จะใช้งานตัวเมืองมากกว่าขี่ออกทริปนะครับเพราะว่า รู้สึกว่า มันเวลาเล่นอัตราเร่งแซงมากกว่าผมชอบตรงนี้แค่นั้นเองแต่ข้อเสียคือมันจะแดกน้ำมันเยอะกว่าแล้วก็ เอ่อกินน้ำลายเอ่อกินน้ำยาหล่อเลนนะครับประมาณนี้ เนี่ย กำลังอัดนะครับนี่ผมหมดไปขีดหนึ่งแล้วเนี่ยเพิ่งเติมน้ำมันเมื่อวานเองเนี่ยแป๊บเดียวหล่อเลนนะครับประมาณหมดแล้ว นะครับ เนี่ยขี่ได้สี่สิบห้ากิโลเอง เผลอๆ เผลอๆถ้าผมเร่งมากๆอ่ะ กินวันนี้ครับนี่ผมขี่ความเร็วแปดสิบถือว่ายังประหยัดอยู่นะ ถ้าขี่ความเร็วแปดสิบอ่ะ แปดสิบมาตรฐานนะความเร็วอ่ะก็คือกินค่าค่าเฉลี่ยน้ำมันก็สามห้าสี่สิบนะครับมาตรฐานแต่ถ้าเราเร่งมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะแดกนะครับประมาณนี้ เออ มันก็จะแดกน้ำมันน้ำมันก็ยิ่งแพงชิบหายเลย เออนี่ก็เป็นซีตกไปลิตรละสี่สิบแล้วมั้ง ถนนไม่ค่อยดีเลย รถใหญ่ค่อนข้างเยอะครับผมขี่มาทำงานคลองด่านนะครับเพราะว่าผมทำงานเป็นเวร ก็คือ ทำงานเป็นเวรเนี่ยก็จะมี สองที่นะครับก็จะเป็นสองทำสองวันแรกจะไปคลองด่านนะครับอีกสองวันก็จะไปปากน้ำนะครับ แล้วก็หยุดนะครับสองวันทำงานสี่หยุดสองนะครับประมาณนี้ไม่มีหยุดตามขัตฤกษ์ผมทำงานเป็นเวรไง เออ เอาละครับก็ คลิปนี้นะครับ ขอตัว จบเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอตัวไปทำงานก่อนนะครับบ๊ายบายครับ